สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel คลิปนี้เสนอตอน แท้งมรณะ ออยเป็นสาวชาวนาคนหนึ่งที่จัดว่ามีหน้าตาที่ดูดี แต่ติดที่ว่าเธอมีฐานะค่อนข้างยากจน เธอจึงตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพ ตามคำชักชวนของเพื่อนเพื่อจะไปหางานทำ พ่อแม่ของเธอเห็นด้วยเพราะว่าช่วงนี้ทางบ้านของเธอก็ขาดแคลนมาก เมื่อออยเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนั้น เธอก็ไปเช่าอยู่ที่เพื่อนของเธอนั้นหาไว้ให้ ซึ่งจะเตรียมไว้ก่อนที่เธอจะเดินทางมากรุงเทพแล้ว ที่พักแห่งนี้จัดได้ว่ามีราคาค่อนข้างถูก และมันก็ใกล้กับโรงงานที่เพื่อนอ้อยชวนมาทำงานอีกด้วย อ้อยจึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ พอเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนอ้อยที่ชื่อดาก็พาอ้อยเข้าไปสมัครงาน เจ้าของโรงงานก็ให้อ้อยทำงานทันที เพราะที่โรงงานแห่งนี้รับคนจำนวนมาก อ้อย พักเที่ยงแล้วเราก็ไปกินข้าวกันเถอะ เสียงดามาชวนอ้อยไปกินข้าวเมื่อถึงเวลาพัก ไปสิดา เราหิวจะแย่อยู่แล้ว เพราะความที่มาทำงานวันแรก จึงทำให้อ้อยเหนื่อยกว่าปกติ เมื่อทั้งสองคนกินข้าวเสร็จ ก็กลับมาทำงานตามเดิม ที่โรงงานแห่งนี้ก็เหมือนโรงงานทั่วๆไป บางวันก็มีโอทีให้พนักงาน แต่บางวันก็ไม่มี เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ทั้งสองคนก็กลับที่พัก ทำไมวันนี้ไม่มีโอทีละดา อ้อยถามดา แม่ ทำงานวันแรกก็ขยันซะจริงนะแกนี่ ดาแซวอ้อยเพราะเห็นว่าอ้อยขยัน ซึ่งจริงๆแล้วอ้อยนั้นก็อยากทำงานเยอะๆ เพราะเธอจะได้ส่งเงินให้พ่อกับแม่ของเธอได้สบาย จ้า ขยันให้ได้แบบนี้ตลอดไปนะเพื่อน เสียงดายังแซวเพื่อนอยู่ไม่หยุด เราไปพักผ่อนกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงานกันต่อ ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันกลับห้องของตนเอง ตอนแรกดาก็ชวนอ้อยมาอยู่ด้วย แต่อ้อยเกรงใจดา เพราะว่าดานั้นอยู่กับแฟน อ้อยจึงขอแยกห้องอยู่ จนเมื่อเวลาผ่านไป อ้อยทำงานจนสามารถเก็บเงินให้พ่อแม่ได้ใช้ด้วย อ้อยทำงานอยู่ที่นี่เกือบถึง1 ปี ก็รู้จักกับผู้คนมากมาย จนมาวันหนึ่งอ้อยก็ไปกินข้าวกับดาตามปกติ อ้อย มีคนแอบมองเธอด้วยแหละ เสียงดากระซิบอ้อย ใครกันจะแอบมามองฉัน เสียงอ้อยค้อนดาพร้อมกับความอาย แต่อ้อยก็รู้อยู่แล้วว่ามีคนชอบมองเธออยู่บ่อยๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร ตั้งแต่ที่อ้อยมาอยู่ที่นี่ ก็มีคนมาแอบชอบอ้อยมากมาย เพราะอ้อยเป็นคนที่หน้าตาดี แต่เธอก็ไม่ได้สนใจใคร เพราะอ้อยตั้งใจจะมาทำงานอย่างเดียว เธอคิดเพียงแต่ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นต้องสบาย หลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาพูดคุยกับดา เขาบอกดาว่าอยากรู้จักกับอ้อยให้มากกว่านี้ วานให้ดาช่วยเหลือเขาหน่อยได้ไหม ฉันว่าอยู่แล้วเชียวว่านายต้องแอบชอบอ้อยแน่ เพราะฉันสังเกตนายมาตั้งนานแล้ว แม้ก็อ้อยเขาออกจะน่ารักขนาดนั้นไม่ชอบได้ยังไงล่ะ เอกตอบดาด้วยอาการเขินอาย โอเค งั้นเราจะช่วยนายก็ได้ แต่นายต้องสัญญาก่อนนะ ว่านายจะจริงใจและก็รักอ้อยจริง สัญญาครับ ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายคนนี้เลย บทสนทนาของเอกกับดาก็จบลง ดาช่วยเป็นแม่สื่อให้กับเอก แล้วก็นัดให้เอกกับอ้อยบังเอิญมาเจอกัน เอกก็ชวนอ้อยคุยนู่นคุยนี่ ด้วยความที่เอกเป็นผู้ชายหน้าตาดี บวกกับความขี้เล่นนิดๆทำให้อ้อยใจอ่อนและยอมคบหากับเอก เราก็รู้จักกันมาสักพักแล้วนะอ้อย อ้อยคิดยังไงกับเอกจ๊ะ เอกถามอ้อยอย่างตรงๆ ทำให้สาวบ้านนอกอย่างอ้อยนั้นเขินอาย แต่เพราะว่าอ้อยก็เริ่มรู้สึกว่าชอบเอกขึ้นมาแล้ว จึงตอบเข้าไปว่า อ้อยก็รู้สึกเหมือนกับที่พี่เอกรู้สึกนั่นแหละจ้ะ เอกได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจ ทั้งสองคนก็คบหากันมาได้สักพักหนึ่ง วันหนึ่งเอกมาส่งอ้อยที่บ้าน แล้วทั้งสองคนก็ได้เสียกัน แต่อ้อยก็ยังรู้สึกผิด เป็นอะไรไปละอ้อย เอก เราไม่น่าทำอย่างนี้เลย ตอนนี้อ้อยยังมีภาระ อ้อยยังมีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดู ที่ต้องส่งเสียเงินไปให้ท่าน อย่ากังวลไปเลยอ้อย เอกจะเลี้ยงดูอ้อยเอง เอกจะรักอ้อยคนเดียว เอกสัญญานะ อ้อยเชื่อใจในคำพูดของเอก แล้วทั้งสองคนก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตเหมือนคนรักทั่วไป แต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์มันก็ต้องเปลี่ยนไป เอก อ้อยท้องได้2 เดือน เอกได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับตกตะลึง เอกไม่ดีใจเหรอที่เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน อ้อยถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อเห็นเอกเงียบไป ก็ไหนอ้อยบอกว่ายังไม่พร้อมไง แล้วตอนนี้มีลูกได้ยังไง มีลูกก็ต้องมีภาระเพิ่มขึ้น แล้วใครจะหาเลี้ยง จะเอาอะไรมาให้มันกิน ทำไมอ้อยไม่รู้จักป้องกันตัวเอง เอกเริ่มแสดงความเห็นแก่ตัวให้อ้อยเห็น อ้อยถึงกับเขาอ่อนที่เอกพูดแบบนั้นออกมา ไหนบอกว่ารักกันหนักหนา แต่ทำไมวันนี้มาพูดกับเราแบบนี้ ทั้งสองจึงทะเลาะกันอยู่นาน ไปเอาออกซะ เอกพูดจบแล้วก็เดินจากอ้อยไป อ้อยถึงกับน้ำตาร่วงทำอะไรไม่ถูก นี่เราคิดผิดไปจริงๆ อ้อยหาทางออกไม่ได้จึงไปปรึกษาดา ซึ่งดาก็เห็นด้วยกับเอก เพราะทั้งเอกและอ้อยก็ต่างมีภาระด้วยกันทั้งนั้น แต่อ้อยนะสิ อ้อยทำใจไม่ได้ที่ต้องเอาเด็กออก อ้อยนั่งคิดอยู่นาน แต่อ้อยก็ตัดสินใจทำตามที่เอกกับดาบอก เพราะว่าอ้อยนั้นไม่มีทางเลือก ในเย็นวันนั้นอ้อยจึงตัดสินใจไปทำแท้ง เอกกลับมาก็ถามอ้อยว่า อ้อยจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากจะมีลูกเรามีเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้ อ้อยคงจะเข้าใจเอกใช่ไหม อ้อยนั่งครุ่นคิดอยู่ในใจ แล้วจะมีใครเข้าใจอ้อยบ้างว่า อ้อยนั้นรู้สึกอย่างไร อ้อยเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ เธอทั้งเสียลูก และได้มาเห็นความเห็นแก่ตัวของแฟนตัวเอง อ้อยได้แต่ด่าตัวเองอยู่ในใจว่าทำไมเราต้องทำ คืนนั้นอ้อยนอนหลับสนิท เพราะความที่เธอไปทำแท้งมา จึงทำให้เธอเหนื่อยล้าจากการเสียเลือด และในขณะที่อ้อยหลับนั่นเอง อ้อยรู้สึกว่าตัวเองกำลังฝัน ซึ่งความฝันนั้นมันก็ช่างเหมือนจริงซะเหลือเกิน อ้อยได้ยินเสียงของเด็กร้องไห้ ฟังแล้วช่างวังเวงยิ่งนัก สักพักก็มีเสียงเด็กวิ่งเล่น บางครั้งก็เสียงเล่นของเล่นบ้าง เสียงหัวเราะบ้าง แล้วก็เสียงร้องไห้บ้างสลับกันไปมา อ้อยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็มองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบอะไร เอกเห็นอ้อยลุกขึ้นไปนั่งจึงถามว่า มีอะไรหรืออ้อย ทำไมไม่นอน พี่เอกได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เอกเอามือคว้าตัวของอ้อย แล้วบอกว่ามานี่ นอนเถอะ พรุ่งนี้จะได้ไปทำงานแต่เช้า นับจากนั้นมา ชีวิตของเอกและอ้อยก็มักจะเจอแต่เรื่องแปลกๆ และอ้อยก็ชอบฝันเห็นแต่เด็กมายืนร้องไห้ เนื้อตัวนั้นเต็มไปด้วยเลือด อ้อยเริ่มกลัวเพราะว่าความฝันนั้นเหมือนจริงมาก เธอไม่รู้จะทำอย่างไรก็เอาไปเล่าให้ดาฟัง ซึ่งดาเองก็ตกใจมากเช่นกัน หรือว่าจะเป็นวิญญาณเด็กที่แกไปทำแท้งมา อ้อยได้ยินคำพูดของดาอย่างนั้น ก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เวลานี้อ้อยกลัวจนไม่รู้จะทำยังไง ส่วนเอกเองก็ได้แต่กินเหล้าจนเมา เพื่อจะได้ไม่ต้องฝันถึงเด็กคนนั้น ตกเย็นวันหนึ่งหลังจากที่ทั้งสองเลิกงานมาแล้ว ก็ต่างช่วยกันหุงหาอาหารกินข้าวกินปลา แล้วก็กะว่าจะเข้าพักผ่อน เอกล้มตัวลงนอน พร้อมกับเอื้อมมือไปปิดไฟที่หัวเตียง เมื่อเอกหันกลับมาก็พบกับเงาของเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียง มันไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือเรื่องจริง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้ อ้อยที่กำลังเคลิ้มหลับถูกเอกปลุกขึ้นมา มีอะไรหรือจ๊ะพี่เอก เอกหันหน้าไปมองปลายเตียงแทนคำตอบ ขนตัวอ้อยลุกสู้ขึ้นมาทันที ทำไมต้องฆ่าหนู หนูทำอะไรผิด ฆ่าหนูทำไม เสียงวิญญาณเด็กตนนั้นเอ่ยขึ้นพลางกระโจนขึ้นมาบนเตียงนอน เอกและอ้อยผวาโผเข้ากอดกันด้วยความตกใจสุดขีด อ้อยระล่ำละลักออกมาว่า แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ส่วนเอกก็กอดอ้อยไว้ด้วยอาการสั่นเทิ้มไปทั้งตัว ทั้งสองไม่กล้าขยับไปไหน ได้แต่กอดกันร้องไห้ด้วยอาการสั่นเทิ้ม ปากก็ระล่ำละลักคำขอโทษออกมาไม่ขาด ทำไมต้องฆ่าหนู ฆ่าหนูทำไม หนูทำอะไรผิด ทำไมต้องฆ่าหนูด้วย สายๆของวันต่อมา เสียงดามาตะโกนเรียกอ้อยและเอกอยู่หน้าห้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดตอบออกมาจากในห้องเลย ดาจึงยอมเสียมารยาทใช้กุญแจสำรองที่อ้อยเคยให้ไว้ เปิดเข้าไปดูภายในห้อง เมื่อประตูถูกเปิดออก ลมเย็นก็พัดกระทบกับใบหน้าของดาวูบหนึ่ง แล้วดาก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด ที่บนเตียงนอนนั้น มีร่างไร้วิญญาณของอ้อยและเอก นั่งพิงอยู่หัวเตียงด้วยอาการดวงตาเบิกโพลง เหมือนกับว่าได้เจออะไรที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตของทั้งคู่ไม่เจอ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอ้อยและเอก นอกจากดาคนเดียวเท่านั้น